แม่เป็นมนุษย์ใบเตยชอบพับชอบทำเห็นทำทุกวันทำแล้วได้อะไรใช่ได,ได้เรื่องเรื่องอะไรถ้าอยากรู้มาช่วยกันพับก่อนมาเดี๋ยวมาพับพับเรื่อง,องที่ได้ทําร่วมกันในครอบครัวครอบครัวได้สื่อสารพูดคุยเกิดความอบอุ่นความสามัคคี ก่อให้เกิดความรักความเข้าใจสร้างคุณธรรมจริยธรรมส่งต่อความสุขสู่ชุมชนแบ่งปันความรู้สร้างรายได้เพราะมนุษย์ใบเตยคนนี้ทำให้เกิดเรื่องดีๆในบ้านและชุมชน